สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนกันยายน 2567 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนคนโสดนะคะ แม่หมอจะแปะ timestamp ไว้ใต้คลิปให้ค่ะ ขอดูพลังงานของชาวธนูก่อนที่จะไปดูคำทำนายกันแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งได้ไหมคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบความหอม ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมมหาเสน่ห์นะคะ กลิ่นกุหลาบค่ะ นี่ในขวดนะคะ มนตราในดวงใจนะคะ แล้วก็ยังมีขวด เล็กๆ น่ารักนะคะ ขนาด 30 ml ด้วย แล้วก็ยังมีไม้กฤษณาแล้วก็ชาขาว ซึ่งเป็นกลิ่นบำบัดผ่อนคลายคลายเครียดนะคะ หอมละมุนมากๆ โดยเฉพาะกลิ่นมะลิจัสมินนะคะ เหมือนคุณยืนอยู่ในดงมะลินะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะ คุณสามารถใช้บูชาพระห้องพระหิ้งพระได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แทนมะลิสดได้เลยค่ะ หรือคุณจะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวหรือฉีดปลอกหมอนสักนิดนึงก่อนนอนทำให้คุณผ่อนคลายหลับสบายนะคะ ก็ the best แล้วก็พรีเมียมมากๆ ในราคาที่คุณจับต้องได้นะคะ ส่วนกลิ่นกุหลาบเนี่ย ใครที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะ เสมือนคุณอยู่ในดงกุหลาบเลยนะ ความหอมได้คุณภาพมากๆค่ะ ใครที่สนใจนะ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปดูพลังงานของชาวธนูกันนะคะ ความรักสถานการณ์ความรักปัจจุบันนะคะ ของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ใบแรกเลยนะคะ ขอ3ใบนะคะกับตรงนี้ ช่วงนี้ต้องทำใจนะคะ คือคำว่าทำใจเนี่ยไม่ใช่ว่าหมายถึงความรักเนี่ยมันไม่ดีนะ ความรักเนี่ยมันดี แต่ว่ามันจะต้องเป็นความรักที่ คุณอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขอะไรได้เลยนะคะ ความรักของคุณอาจจะมาจากการทำงานในเรื่องของการทำงาน อาจจะได้รู้จักนะคะ เขาคนนี้ในที่ทำงาน เขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นลูกน้องคุณ แต่ดูเหมือนเขาจะเป็นเจ้านายคุณนะ หรือติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของการทำงาน บางครั้งก็อาจจะเป็นรักระยะไกล เป็นรักทางไกล แต่ก็ connection กันนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของการทำงานนี่แหละ จะสามารถนำพาคุณเนี่ยไปเจอในเรื่องของความรักได้ แต่มันเป็นความรักที่เหมือนกับ Beauty and the Beast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คล้ายๆ คล้ายๆ มันเป็นรักที่ เป็นรักที่สร้างเงื่อนไขอะไรไม่ได้เลย คุณอาจจะได้เจอความรัก ที่แบบเปรียบเสมือนเป็นของขวัญนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้มันเหมือนกับว่าเขาจะมา offer คุณ เลี้ยงดูคุณ ทำให้คุณเนี่ย มีการพัฒนานะคะ หรือเติบโตอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สเปคของคุณประมาณนี้นะ ชาวธนูเนี่ยบางคนเนี่ยคือจริงๆต้องบอกเลยนะว่าเป็นคนที่ชอบคนที่หน้าตาดีนะคะ ดูหล่อดูสวยดู perfect แต่บางครั้งคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ใช่สเปค แต่เปรียบเสมือนดั่งของขวัญ เพราะว่าคนคนนี้สามารถที่จะดูแลคุณ support คุณ ให้คุณได้ทุกอย่าง เท่าที่คุณต้องการ จริงๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูสมถะ เป็นคนที่ดูแบบอาจจะไม่ค่อยแบบ การแต่งตัวหรือการดูแลตัวเองรสนิยมอะไรต่างๆ แต่เขารวยมาก แม่หมอกำลังจะบอกว่าแต่เขารวยมาก แล้วเขาก็ชอบคุณนะคะ ทีนี้เงื่อนไขใดๆเนี่ย เช่นในเรื่องของการแต่งงาน คือบางทีเนาะคนเราเนาะบางทีก็อยากจะครอบครอง อยากจะแต่งงาน อยากทำทุกอย่างให้มันดูเหมือน perfect ในแบบฉบับของความรัก แต่คนคนนี้อาจจะเป็นเช่นนั้นไม่ได้ มันมีเงื่อนไข มันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างสำหรับเขา แต่ตัวของคุณเองนั้น มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะไร สำหรับคุณ แต่คุณจะต้องรักเขาด้วยแบบเขาเรียกว่าการทำใจยอมรับ เพราะคนนี้เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ทุกอย่าง คุณอาจจะเปรียบเสมือนของขวัญที่ล้ำค่าหรือถูกอกถูกใจสำหรับเขา แต่เขาก็เปรียบเสมือนของขวัญล้ำค่าสำหรับคุณในแบบที่คุณกำลังต้องการอยู่ในชีวิต นึกภาพออกไหม โอเค คุณอาจจะเป็นคนที่ดูหล่อ ดูสวย ดูแบบ perfect ซะทุกอย่างถูกตาต้องใจนะคะ เขาก็มาเจอคุณ แล้วก็คุณก็เปรียบเสมือนของขวัญที่ล้ำค่าให้กับเขา แต่เขาเป็นคนที่มั่งคั่งมากๆ เพราะฉะนั้น ของขวัญล้ำค่าตรงนี้เป็นของขวัญที่เขาสามารถ ดูแลคุณได้นะคะ ประมาณนี้ต้องแลกกันเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับ อันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ หรือคุณอาจจะเจอสถานการณ์นี้อยู่ก็ได้ ไปดูกันนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไง ไปเช็คความรู้สึกของคุณก่อนดีกว่า เขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณนะ แต่คุณอะรู้สึกยังไงกับเขาคะ Page of Wands The Lover แต่คุณก็รักเขานะ ไม่รู้สิ บางครั้งไม่ใช่สเปค แต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาอาจจะเป็นคนที่คารมดี เป็นคนพูดเก่ง เป็นคน รู้รายละเอียดของคุณ คือมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา 100% แต่คุณก็ สามารถที่จะรักเขาได้ ทำนองนี้ อัศวินไม้เท้า ความรู้สึกของคุณนะคะ มันเหมือนกับ ได้เจออะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของคุณอะมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ ที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองว่า อ๋อ บางครั้งสมมตินะ อันนี้สมมตินะ คุณอาจจะเคยมองคู่อื่นๆที่แบบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย โอ้โห สวยมาก หรือหล่อมากเลย แต่ทำไมเขาได้แฟนที่ หน้าตาไม่ค่อยดีเลย หรือว่าอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องสเปค แต่มันมีสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในตัวของเขา เช่นเขามีเสน่ห์อะไรยังไงประมาณนี้ เขาก็มีสิ่งที่ดีๆของดีอยู่ในตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คุณรู้สึกดี แล้ว เวลาที่ได้เจอกันเนี่ย ก็ทำให้คุณแบบเหมือนกับ มันมีสิ่งดีๆเข้ามา มีแรงบันดาลใจ มีไฟในการใช้ชีวิต มันทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมีความหมายขึ้นมาแบบนี้ นึกภาพออกไหม การที่มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเนี่ย ถ้ามันทำให้ชีวิตของเรามีความหมายเนี่ย มันจะรู้สึกถึงคุณค่าของคนคนนั้น โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเลย แล้วก็ได้ไพ่ The Fool นะคะ ความรู้สึกของคุณเหรอ การที่คุณอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าคุณไม่มีเขาเข้ามาในชีวิต ชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนในปัจจุบันนี้ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เนี่ย ถ้าไม่ได้มีเขาเข้ามาในชีวิตนะ อนาคตของคุณจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ คุณจะต้องเจอกับอะไรก็ไม่รู้ บางทีเนี่ยดวงชะตานะ บางทีอาจจะคุณเองอาจจะเคยเป็นคนที่ support คนนู้นคนนี้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มา แต่บางที พอถึงจังหวะตัวเองเนี่ย ก็หาคนที่จะ support ยาก แต่การที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณมีอนาคต ทำให้คุณมีชีวิตที่ดี บางครั้งมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องทึ่งว่าเอาละ มันคงต้องยอมรับกับโชคชะตานะ โอเคค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีคุณในวันนี้ อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้นะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ อัศวินถือดาบ 10ถ้วย ก็ดีนะ The Devil คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรไหม แล้วก็10เหรียญ จริงๆก็มีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนนะที่ชาวธนูเนี่ยคบอยู่ ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมแม่หมอก็รู้สึกว่าในเดือนกันยายนเนี้ยจะเป็นมันก็เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาก็ยังมี passion ต่อกันเสมอเนาะคุณเองก็รู้สึกเหมือนเขาคือครอบครัวเขาคือ10ถ้วยเขาคือความสุขเขาคือความรักเนี่ยมาทั้ง10ถ้วยมาทั้ง10เหรียญเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ10เหรียญคือความรักความอุ่นการดูแลการ support ยังคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชีวิตของคุณเนี่ย ดีค่ะเขาดูแลคุณเนี่ยโอ้โหดังเจ้าชายดังเจ้าหญิงเลยนะจริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้อยู่ในครอบครัวนะเขาก็ยังคงรักคุณหลงไหลในตัวของคุณ มี passion กับคุณมากๆแล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยคนคนนี้แหละคืออัศวินขี่ม้าขาวไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะเข้ามาในชีวิตของคุณรู้สึกเช่นนั้นเลยเนาะจะได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเจอพายุฝนอะไรก็แล้วแต่นะคะในชีวิตของคุณเนี่ยแค่คุณเนี่ยมีเขาอยู่เคียงข้างคุณก็สามารถที่จะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้มันเหมือนเขาเข้ามาเติมเต็มเข้ามาพาคุณออกไปจาก พายุฝน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า มันเป็นความรักความผูกพันในระดับ10ถ้วยแล้วก็10เหรียญถึงแม้ว่าจะ ไม่สามารถตั้งเงื่อนไขอะไรกับความรักนี้ได้เช่น เอางี้เดี๋ยวขอเปิดไพ่กันแล้วกันนะคะว่าทำไมรักนี้ถึง ต้องไร้เงื่อนไขสำหรับเขา คือบางครั้งก็ต้องบอกว่าบางทีก็การแต่งงานหรือการเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่จำเป็นนะประมาณนั้นเนาะ Chariot คุณอาจจะคบอยู่กับชาวกรกฎก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธนูด้วยกันเองก็ได้นะคะแต่อันนี้เป็นตัวตนของคุณนะชาวธนู Temperance และก็ ได้ไพ่ Hermit นะคะ ถามว่า สาเหตุที่บางทีเนี่ยจำเป็นต้องไร้เงื่อนไขไพ่ไม่ได้ออกมาตอบอย่างชัดเจนขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณได้รับที่จักรวาลมอบมาให้คุณนะคะคุณได้เห็นหนทางสว่างไสวในวันข้างหน้าของคุณแน่นอนไม่ว่าเหตุผลจะเกิดจากอะไรขอเก็บเอาไว้ไม่ออกมาเปิดเผยก็แล้วกันนะคะประมาณนี้เนาะแค่ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองว่าหนทางข้างหน้าของคุณนั้น มันไม่ขรุขระไม่ต้องยากลำบากอีกต่อไปแล้ว ให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี นั่นหมายความว่าดวงชะตานั้นนะคะ มันยังไงก็ต้องสนับสนุนกันยังไงก็เข้ามานะคะ หนุนคุณอยู่แล้วนะ มันเหมือนคุณได้ มังกรที่คาบแก้วเข้ามาในชีวิตของคุณอะเช่นนั้นเลยนะชาวธนู เพราะฉะนั้น อยู่แบบเงียบๆอยู่แบบเนี้ย แล้วก็ให้มองไปยังอนาคตว่ามันสว่างไสวแค่ไหน มันคือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเงียบกริบสักนิดนึงประมาณนี้นะคะ แต่คุณอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น โฟกัสว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปยังไง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา แค่นั้นเองค่ะที่สำคัญ และเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ใครที่จะกด Super Thanks ให้แม่หมอแม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้ำหอมที่หอมหอมนะคะ ของช่องแม่หมอก็รายละเอียดกดไปตรงเพิ่มเติม แล้วก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วงเวลาของคนโสดกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดธนู เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานความโสดของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โสดยาวโสดสั้นหรือแอบโสดกันมาคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หกไม้เท้า โอ้โห ตอนนี้โฟกัสงานมากเลยนะ คนโสด งานนี้ชัยชนะและความสำเร็จนะ เฉลิมฉลองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รู้สึกได้รับการ ยอมรับหรือมี passion ในการทำงานมากๆเลย ชีวิตมีแต่งานค่ะ งานคือหัวใจนะคะ ของการใช้ชีวิตนะคนโสด อย่าพูดถึงความรักได้ไหม นะ คนโสด มันรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรชัดเจนหรอกความรักในชีวิตของคุณอะบางคนเนี่ยแอบโสดมานะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ฉันก็ยังถือว่าเป็นคนโสดอยู่ถูกไหม ถ้าไม่มีสถานะ ถ้าไม่มีอะไรคำยืนยันแหวนมั่นสักวงก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้อะต่อให้คุยกันอยู่อะไรกันอยู่ แต่มันไม่มีสถานะ ก็ฉันขอเรียกตัวเองว่าคนโสดได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าใน energy นี้มันดูเหมือนถ้าพูดถึงความรักโอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลย มันพูดยาก <laughs> คนโสดนะบอกงี้นะทำใจไปก่อน เอางานก่อน เนี่ยราชาไม้เท้านะคะธาตุไฟเลยเนี่ย อันนี้เมษสิงห์ธนูเลยนะคะ คือต้องบอกว่าตอนนี้การงานของคุณเนี่ย โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ มันพุ่งทะยาน มันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมันมีตำแหน่งงานที่ดี หรือมันมี passion ในการทำงานเยอะมาก โฟกัสเรื่องงานก่อนนะ ธุรกิจการงานกำลังไปได้ด้วยดี กำลังมองผลงานตัวเองแล้วมันอลังการงานสร้างนะคะ ใครที่ทำงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านการสื่อสาร การใช้คำพูด หรือเป็นนักร้องนักแสดง อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนหน้าจอนะ สื่อโซเชียลมีเดีย คุณกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณกำลังโฟกัสที่ตัวเอง คุณมีความสุข คุณแฮปปี้กับความโสดของคุณมากๆ คุณกำลังมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยโฟกัสที่สมมติว่าคุณออกกล้องใช่ไหม คุณก็จะโฟกัสที่เฮ้ยวันนี้คุณจะต้องไปทำสวยทำหล่อยังไง คุณจะต้องไปเติมฟิลเลอร์ หรือคุณจะต้องไปเติม คุณจะต้องไปโบท็อกซ์ คุณจะต้องไปทำยังไงให้หน้าคุณไม่ยับ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ให้ออกกล้องแล้วสวยที่สุดหล่อที่สุด คุณจะโฟกัสเรื่องนี้ เพราะคุณกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง หนทางข้างหน้าของคุณเนี่ยโหมันอีกยาวไกลนะอนาคต เพราะฉะนั้นความรักก็ มนๆอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ Strength จริงๆคุณอาจจะมีความรักอยู่นะ ความรักแบบลับๆอ่ะ นานๆเจอกันทีแล้วกันอะความรักประมาณนี้ไหม มันเหมือนความรักของคุณมันถูกซ่อนอยู่ในป่าทึบ ถูกซ่อนอยู่ในส่วนลึก ส่วนลึกลับที่สุด แล้วนานๆก็อะเจอกัน เพราะบางทีก็เปิดเผยไม่ได้ ไม่ว่าจะเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณเองก็อาจจะยังเรียกตัวของคุณว่าคุณเป็นคนโสด เพราะหนึ่งอะยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มั่นหมาย ยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะประมาณนี้เนาะ คุณก็ยังสามารถที่จะเลือกได้อีก ความสัมพันธ์มันซ่อนเร้นอยู่ เปิดเผยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณมีโอกาสเลือกไหม คุณก็มีโอกาสเลือกได้นะคะ มันเหมือนกึ่งนะกึ่ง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 โสดนะ มาดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ แต่ก็เรียกตัวเองว่าคนโสดได้นะคะ โอเค ทีนี้ในเดือนกันยายนนะคะ คุณจะเป็นยังไงคะ ชาวธนู คุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับชาวมีนหรือชาวสิงห์อยู่ก็ได้ หรือชาวกุมอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางทีตัวของคุณเองนี่แหละ อาจจะกำลังคบหาอยู่กับคนที่มีชื่อเสียงสลับกันได้นะ กับคนที่มีชื่อเสียง แล้วเขาไม่ได้ให้สถานะคุณ แล้วคุณก็ คุณโอเค คุณไปโฟกัสที่งาน เขาก็โฟกัสที่งาน แต่คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า ถูกเหมือนกับ อาจจะรอคอยก็ได้ว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ คนโสด จะเรียกยังไงดีก็ไม่รู้นะคะ 5 ดาบนะ เดือนกันยายน Justice 9ดาบ โอ้โห ถึงบอกอย่าพูดถึงความรักได้ไหม เรื่องงานนี่แหละดีที่สุดแล้ว อย่าเพิ่งพูดถึงความรักเลยนะคะ 7ถ้วย เหมือนที่แม่หมอพูดนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่า คุณยังมีทางเลือกอะ จริงๆอะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า5ดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักมันเหนื่อย มันเหมือนกับว่าจะต้อง มันเหมือนกับว่าต้อง คือการแข่งขัน ถ้าสมมุติว่า สิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตของคุณในตอนนี้ มันเหมือนกับต้องไปแข่งขันกับใครอีกหลายๆคน เช่นเหมือนกับว่าคุณไปเป็นตัวเลือกของเขาไหมแบบเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่าต้องแข่งขันต้องพัฒนาตัวเองเพื่อคนรักเพื่อความรัก ดึงดูดเขาเข้ามาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมมันเหนื่อยนะ รู้สึกมันเหนื่อย บางทีคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับชีวิตของคุณเลย ถ้าคุณต้องเจอความรักแบบนี้ แล้วก็รู้สึกเครียด รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตบางทีนะ มันก็ดีนะ เรื่องการงานเนี่ย เอ้ย มันมี FC มีนู่นมีนี่ คุณมีความสุขในช่วงเวลาทำงาน แต่พอมันเป็นช่วงความรักแล้ว อยู่กับชีวิตตัวเอง อยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเอง เช่น ไม่ได้อยู่ในสื่อโซเชียลแล้วเนี่ย คุณเครียดนะ เอาจริงคุณเครียด คุณอาจจะคบอยู่กับชาวตุลก็ได้นะ คุณเครียดมาก บางครั้ง คุณนอนไม่หลับเลย คุณอยากจะ บางทีความรู้สึกคุณนะ คุณอยากจะปล่อย คุณอยากจะปล่อยคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณ คุณอยากจะเป็นโสดแบบโสด 100% นะ แบบบางทีก็ไปทำบุญนะ ไปกรวดน้ำความขัน ไปปล่อยปลา ไปปล่อยนก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากความรักที่เป็นแบบนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไม่อยาก อยู่ในสถานะเนี้ย แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณมีทางเลือกมากมาย แต่ทำไมคุณถึงต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ กรรมอะไรของคุณนะ บางทีคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะ คนโสดนะคะ โสดคือโสดไม่จริงอะ ถ้าโสด 100% ปุ๊บนะ คุณจะไม่มาติดอะไรอยู่แบบนี้ คุณมีทางเลือกได้มากมาย เนี่ย คุณจะเลือกคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่โสด คนที่แบบนู่นนี่นั่นเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ แต่คุณต้องปลดล็อกตัวของคุณเองก่อน แต่ทำไมมันถึงปลดล็อกไม่ได้ มันเครียดนะ พูดถึงความรัก แต่ก็ยังดีนะที่มีงานเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อ่ะ โอเค ขอดูอีก5ใบนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ คนโสดในเดือนกันยายน อยากบอกอะไรคะ 5ถ้วย โอ้ 1เหรียญ 10ไม้เท้า Judgment นะคะ คือ โอ้ The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่สวยมากเลย ปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางเรื่องความรักไปก่อน ถึงแม้ว่าความรักเนี่ยมันจะทำให้คุณเหนื่อย รู้สึกมันโอ้โหทำไมความรักมันทำให้ฉันเหนื่อย ฉันไม่เคยสมหวังอะไรในความรักเลยนะคะ คนโสดแต่ บางทีเนี่ยมันเสียอย่างนะ คุณเชื่อไหมว่ามันก็ได้อย่าง คือเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้มีโอกาสได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต บางครั้งคุณอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้แทนความรักที่ดีงาม คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาความรัก หรือคุณจะเอารางวัลที่1ในชีวิต หรือคุณจะเอา เลือกอนาคตที่สดใส อนาคตที่คุณจะได้มีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวย งานก็เยอะนะ10ไม้เท้างานก็เข้ามาเยอะงานเยอะมาก แล้วเงินก็เข้ามาเยอะมาก โอกาสดีๆ ความโชคดีเนี่ย มันเหมือนกับโชคชะตาถูกกำหนดมา อันนี้แม่หมอขอพูดเลยนะว่า ก่อนที่คุณจะมาเกิดอ่ะ บางครั้งเนี่ย คนที่อยู่เบื้องบนที่ส่งคุณมาเกิดเขาอาจจะถามคุณก็ได้ว่า ระหว่างความรักกับความร่ำรวยเนี่ย คุณจะเลือกอะไร ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยบางคนนะก็อาจจะเลือกความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าอะความรักให้เป็นเรื่องรองๆก็แล้วกันยังไงก็ได้ แต่ขอยืนด้วยลำแข้งของตัวเองขอรวย ขอโชคดี ขอความมั่งคั่งก่อนก็ได้ คุณก็เลือกอนาคตของคุณ คุณก็เลือกความมั่งคั่งของคุณ คุณก็เลือกในแบบที่คุณต้องการ คุณเลือกได้นะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะว่าก่อนที่คุณมาเกิดเนี่ย เหมือนก่อนที่คุณจะมาจุติเกิดใหม่เนี่ย เหมือนเทวดาจะถามคุณว่าคุณอยากเลือกอะไร แล้วคุณก็เลือกสิ่งนี้ คุณเลือกเงิน ความมั่งคั่ง คุณเลือกความโชคดี คุณเลือกแจ็คพอตเลือกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ คุณก็จะได้สิ่งนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ คุณมีโอกาสโชคดีที่คุณจะได้ความร่ำรวย ความมั่งคั่งเข้ามาแบบที่คุณคาดไม่ถึง แต่ความรักก็ทำใจนะคะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นก็แบบนี้แหละ ก็อึมครึมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ว่าขาดความรักคือโสดแบบโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ความรักคือน้ำจิ้มในชีวิตของคุณก็แล้วกันนะคะ ชีวิตของคุณก็อยู่ดีกินดีมีความสุข หน้าที่การงานประสบความสำเร็จก็ดีแล้วนะโอเคค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ใครที่กด Super Thanks ให้แม่หมอแม่หมอก็ยินดี แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ ชื่นชอบความหอมหอมนะคะ ในกลิ่นชาขาวโอ้โหแบบต้องบอกเลยว่าละมุนมากๆนะคะ หอมติดตัวคือใครเดินผ่านเนี่ยต้องเฮ้ยเลี้ยวกลับมาเฮ้ยคุณใช้น้ำหอมอะไรทำไมถึงหอมหอมขนาดนี้นะคะ ประมาณนั้นเลย แต่มันเป็นหอมอ่อนๆแบบละมุนเหมือนกลิ่นกายสะอาดนะชาขาวเนี่ยหอมมาก ใครที่สนใจแม่หมอบอกแล้วว่ารายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิป กดตรงเพิ่มเติมลงไปดูรายละเอียดกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ